อันยอง สวัสดีครับ วันนี้พบกับหมายครับ เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า อี พี ที่ ยี่สิบ อีกแล้วนะครับผม วันนี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับผม ผมจะไปจบ Ender Dragon กันนะ เอ้ย มันก็ทำอะไรไม่สุดสักอย่างเลยนะ ว่าจะทำฟาร์ม creeper แบบสูงๆก็ไม่ได้ทำ จะทำพื้น ห้องใต้ดินชั้นล่างก็ไม่ได้ทำ จะแบบหา Netherite ก็ไม่ได้หานะครับผม ก็ คิดถึงนะแบบนี้ ก่อนเราจะไปนะครับผม ผมจะอัปเกรดกระเป๋าเป็นอันนี้ เป็นถ่าน charcoal ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ผมชอบสีดำ นั่นแหละเหตุผลทั้งหมดนะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ผมชอบสีดำ เฉยๆ หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับ ถอดกระเป๋าก่อน เนี่ย ผมเอากระสุนไปพร้อมแล้ว พร้อมที่จะแบบ ผมพร้อมแล้วครับ มันก็ไม่มีอะไรต่างไปปกติ มันน่าจะเปลี่ยนแค่สีอะครับผม โอเคครับ ใส่ใส่ใส่ แมม โอเค เราจะไป เตรียมตัวจบกันเลย ผมจะคิดถึงแบบนี้ โอเค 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 um I am under ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ผม ผมกลัวผมลืมไง ไอ้เสียนพอดีเลย โอเคครับ ก็กลับมาแล้วนะ ผมจะ เมื่อกี้ที่หลุดไปไม่ใช่ ที่ตัดไปไม่ใช่อะไรเราเกมหลุดนะฮะ โอเค เก็บชุดเกราะเราก่อน เราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับผม ไป เตรียมพร้อม บิน เร่งสปีดที่หนึ่งร้อย โยนไป ไปตรงนี้ เวล ไปสักแป๊บก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยโยนอีกครั้ง โยน ไปตรงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นมันแรง ขึ้นมันแรง โอ้ยแหลก โยน ไปตรงนู้น แตกด้วย ไปครับไปต่อ ฉันจะคิดถึง กูไม่ได้เอาเข็มทิศกลับมาด้วย กูจะกลับบ้านไง กลับไม่ได้แล้วครับผม โยนไป ตรงนี้ เร็วไปว่ะขอสักแปดสิบพอโยนไป โยนยังอ๋อโยนละ ไปทางนี้ เจอหน่อยเฮ้อะ แตก โยนไปครับ ไปครับไปต่อ ยาวยาวไปครับยาวไป วันนี้ แผนเราคือจบก็คือจบครับผม เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ว่ะขอแวะหน่อยแล้วกัน อดีมีอานมีคงทนอ๋อ ไม่ต้องการนะครับ ขอแวะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หน่อย แหมตอนกูออกเดินทางมานี่เจอจังเลยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ ตอนกูต้องการหานี่ไม่เคยมี ปัดโถ มีของไหมมีของมาผมผมจะไปสู้มังกรแล้วครับผมจะ หาของนะครับไปสู้แบบมังกรไม่ขอให้ผมไหม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถึงไหนวะโยนไปดิ เอาไปทางโน้น ไม่หาแล้วบ้างของในหมู่บ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลา ไปแล้ว แหลกนิดนึงก็ไม่เป็นไรอะ เจอสักทีเจอสักทีเจอสักที แต่อีกเฮ้ย มันแตกแบบนั้นแปลว่าหมายความว่าไง ใช่ไหม ขอไปอีกนิดนึงก่อน อ๋อมันยังไม่ถึงอะ เมื่อกี้หล่นเกือบตายเลย ไปครับไป
ผู้ป่วย
โยน
ป่วย ป่วย
จุ๊บเก็บมา เดินไปต่อครับ เรากลับไม่ได้แล้ว เพราะว่ากูน่าจะทำทางกลับบ้านไม่ได้ โยนมาครับ
แต่พศยี่สิบแปดอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ทางนั้นซื้อพศสิบแปดน่ะ ยี่สิบแปด
ไปนู่น ถึงไหม ถึงหรือยัง ถึงหรือยังเดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับผมจะได้แบบเร็วๆผมว่าผมเจอแล้วครับ น่าจะอยู่ด้านล่างนี้ เราจะทำการขุดลงไปเลย โอ้ยอะไรหล่น ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปขุด แม้แต่น้ำกูก็ไม่กลัวเมื่อกี้ไปบวกกับพวกซอมบี้มา อืมเปลี่ยนไปก่อนเดี๋ยวกูหายใจไม่ออก ยังไงก็พอวะ ขุดลงไปครับ ไม่มีทอสเอามีเฉย เฮ้ย เจอแล้ว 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 อ่า เจอแล้วครับผม เราจะหากันเลยนะ ขุดเลย ไม่ต้องไปกลัว ไม่มี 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 เราจะอยู่ตรงนู้น เฮ้ย ทางมันแบบน่ากลัว น่ากลัวว่ะ ต้องผมมีลางสังหรณ์ว่าใช่แน่ มีทางลงอีก ผมว่าใช่แน่ ขุดเลย มี มีปุ่มก็ไม่บอก ผมว่าใช่ ใช่ไก่เขี่ย มีของด้วย นี่อะไรเอ่ย นักเจื้อแข็งประสิทธิภาพคำสั่งการสูญหาย แป๊บ เราสปีดเหลือแค่สี่สิบก็พอละ อืมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แถวนี้ งั้นก็ไปครับ อืม ไป ไปทางไหนอีก ทางไหนอีก ทางไหนอีก ทางไหนมีอีก ไม่ใช่ทางนี้ อยากเจอแล้ว อยากเจอ กูอยากแบบจบแล้วอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย มีทางอีก อ่า ไม่เจอ ไม่ใช่ ขอให้มีเหอะ ดันเจี้ยนเนี้ย กูจำทางกลับบ้านไม่ได้ อืม นี่อะไร อะไรก็ไม่รู้ นี่มีกล่องครับผม มีหมวกกับแอปเปิล เอ้ย แอปเปิลนะ แอปเปิล เอ้ย ไป นี่ทาง <laughs> ทางตันอีก เจอหน่อย เจอหน่อย นี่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 เจอแน่ เจอแน่ โอ้ย เจอไปเนี่ย เดี๋ยวขอตัดไปครับ เดี๋ยวหาแป๊บ เจอแล้วครับผม แล้วก็ไม่รอช้าเลยนะครับ ใส่เลย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเสีย เออ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตรวจพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมก็ไปกันเลย จุดจบ ไป เตรียมตัวครับผม ไปครับไป เร่งเลยแปดสิบ โอ้โหเจอแล้วครับ Ender Dragon ยิงคู่ไปก่อน ทำลายครับทำลาย โอ้ยเชี่ยโดนกูด้วย อย่าคิดหรอกว่าจะโดน อยู่นู่นอีกอันนึง เฮ้ยหลบได้เว้ยนี่นี่นี่ยิงสวน แม่งเอ้ย กดก่อนกดก่อนกดก่อน อืมหมดยังอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะเฮ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง เฮ้ยอีกสองอันดิตรงนู้นอีกอันนึงเห็นอยู่ อืม อันนี้อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันอีกอัน ไปไปไปอันไหนอีกไม่มีแล้ว ยิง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 โอ้โหมอดปืนนี่มันดีจริงๆมันโกงมาก มอดปืนมันโกงเกินว่ะ มันโกงมันโกงมันโกงแบบโกงชิบหายเลย เออเออเออยิงยิงป๊อแป๊ะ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 อยู่ ก็ดิ ยังยังยังไม่ลงมาอีก เอาเดี๋ยวกระสุนหมด ไม่ใช่ปัญหา กูพร้อมวันเนี้ยกูว่าพร้อม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมทำไมพวกมึงพวกมึงโกรธอะไรกูกูไม่ได้มองหน้าพวกมึงนี่หว่า โอ้ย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 มันพ่นมังกรมันพ่นร้ายมึงร้ายมึงมันร้ายมึงมันร้าย พวกมึงเสียงเดียวคือพวกมึง ยิงไม่ได้แหละ อืมอืมอืมไอสัตว์ เห่าอยู่ได้เห่ากันอยู่ได้ มึงก็นอ พวกมึงก็นอพวกมึงก็นอน่ารำคาญน่ารำคาญ น่ารำคาญจังเลยพวกมึงเนี่ยโอ้โห น่าสนใจครับเราสนใจแต่มังกรแล้วกัน ยิงไปครับยิงไป โอ๊ยไม่โดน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 
ถามอย่างเดียวว่าสบายดีหรือเปล่า
ยิงไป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 ไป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  เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บเปลวกัน พวกมึงก็ตามล้างผ่านกูจังเลยเนี่ย โอ้โหเอ้ย เออ เมื่อกี้ไม่ได้แคปรูปไว้ เดี๋ยว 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 ปั๊บ โอเค กลับเลยดีกว่าครับลูกค้าพวกมัน จบที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ก็เกิดเรียน เฮ้ย เรียบร้อยแล้วครับ Enderman มาได้ไงเนี่ย เอานะ ก็ ก็จบแล้วไงนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ ซีรี่ส์หน้านะครับผมก็ยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือด้วยนะ เจอกันใหม่นะครับ ซีรี่ส์หน้า บ๊ายบาย เฮ้ย กูยิงปืนปุ๊บพวกมึงมาหากูเลย จี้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 